กุญแจของสวรรค์ก็คือการละหมาด วะมิฟตาฮุสศอลาอัตตอฮูร และกุญแจของการละหมาดก็คือความสะอาดพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์เพราะฉะนั้นนี้รอมฎอนกำลังจะเข้ามาเขาบอกรอมฎอนกะรีมรอมฎอนมีเกียรติรอมฎอนน่ะมีเกียรติถ้าเราไม่มีเกียรติเราเข้าไปอยู่ในรอมฎอนมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรพี่น้องครับ พี่น้องเข้าใจไหม เพราะฉะนั้น ที่เราไม่มีเกียรติเพราะอะไรล่ะรอมฎอนมีเกียรติรอมฎอนกะรีมรอมฎอนมุบารอกแต่เราไม่มุบารอกเพราะเราไม่เตรียมตัวเข้าสู่การถือศีล ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะตอฮิรูอันฟุซะกุมจง ทำความสะอาดตัวของท่านก่อนที่จะถือศีลทำใจให้สะอาดประกอบพิธีวุดุรอมฎอนพี่น้องสังเกตไหมรอมฎอนไม่ใช่มีกิบลาตนะ ไม่เหมือนละหมาดละหมาดมีทิศและรอมฎอนทิศรอมฎอนอยู่ที่ไหนอ่ะกิบลาของการถือศีลตรงนี้มันอยู่ไหน อิหมัมของการถือศีลตรงนี้มันอยู่ไหนมันเหมือนกับละหมาดมาอ่ะ <laughs> นี่คือมันเป็นช้อยให้พี่น้องได้ศึกษาต่อว่าใครคืออิหมัมของการถือศีลอด และการถือศีลอดนี่กิบลัตของการถือศีลอดนี่มันอยู่ณที่ใด ถ้าละหมาดก็บอกอยู่ที่ประเทศซาอุดีแล้วบวชแล้วมันอยู่ไหนกิบลัตอ่ะ เพราะการทำอิบาดะห์ต้องตะวัจญูลบไปหาอัลลอฮ์ ทีนี้ใจต้องสะอาด ใจต้องบริสุทธิ์เพราะถ้าใจไม่บริสุทธิ์รอมฎอนกี่พรรษามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรพี่น้องครับเพราะอุลามะบอกว่าแต่ละพรรษามันจะต้องดีกว่าเดิม เมื่อเราประกอบอาชีพพี่น้องครับถ้าว่าประกอบอาชีพนี่แหละมันไม่รวยอ่ะมันไม่สามารถที่จะสร้างรายได้เราต้องเปลี่ยนอาชีพได้ ถ้าเราไม่พอใจนะ เพราะถ้าว่าทำแล้วเหมือนเดิมบวชแล้วกี่พรรษาก็ยังเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้มีการพัฒนาใดๆเพราะฉะนั้นในหลักอิสลามมันจะต้องพัฒนาซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวในอัลกุรอานลิกุลลินดารจาตินบิมาอามิลูทุกคนจะได้ตามยศที่เขาได้ปฏิบัติพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ เมื่อปฏิบัติอย่างเข้มแข็ง อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะเหลื่อนท่านทันโดนของเราให้สูงขึ้นใกล้ชิดกับพระองค์มากขึ้น เพราะการทำอิบาดะห์ก็คือการใกล้ชิด อักรบุมายาคูดุลอับมันจะทำให้มนุษย์ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์แต่ถ้าไม่เราถือศีลอดมันยิ่งออกห่างจากอัลลอฮ์นี่มันปัญหาพี่น้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าผู้ที่หิวที่สุดในวันกิยามะห์ก็คือคนที่อิ่มที่สุดในดุนยานี้พี่น้องครับ บางคนบอกว่ามาชาอัลลอฮ์เหนื่อยกูเออไม่ไหว ทีนี้อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะเล่ความอดทนของพวกเราพี่น้องครับ วันนี้เราพลาดแล้วในการละหมาดแต่พลาดอดได้มาถ้าอดยังไม่ได้จะบอกว่ารักจริงอ่ะเพราะว่าถ้ารักจริงเนี่ยแม้แต่เกลือยังกินได้เลยว่า มันเป็นการยืนยันว่ายาอัลลอฮ์อัลลอฮ์สั่งให้ผมอดนี่ผมอดแล้วนะวันนี้นะ ยอมไม่นอนกับสามีภรรยาไม่ยอมนอนกับสามีไม่ยอมยุ่งกับภรรยาอดอาหารตั้งแต่ตะวันขึ้นจนตกอัลลอฮ์เชื่อเลยไหมว่าผมนี่เป็นมุสลิมอย่างแท้จริงโอ้อัลลอฮ์